สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟ EU กันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Official ของ Devil May Cry นะครับก็ได้ทำการปล่อย teaser ของตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟ EU มาแล้วนะครับ ก็คือ Vergil ตัวใหม่นะครับ สำหรับเจ้า Vergil ตัวใหม่เนี่ยก็จากที่ผมดู คลิปเปิดตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ คลิปกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่ดูคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดในสิ่งที่ผมเนี่ย list เอาไว้นะครับ ว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับจากที่ดูแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับว่า Vergil ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ท่าการโจมตีนะครับ ก็จะเหมือนกับว่า เอาท่าโจมตีของหลอดสายฟ้า นักสืบตำนาน แล้วก็ผู้ข้ามมิติเนี่ย เอามาเป็นของตัวเองบางท่าด้วยนะครับ อย่างเช่นท่าแรกนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยคือท่าตวัดดาบของหลอดสายฟ้านะครับแล้วก็ท่าที่2นะครับก็จะเป็นท่า QTE ของหลอดสายฟ้านะครับ ที่พอเรากดเข้าเงื่อนไข QTE ปุ๊บเนี่ยหลอดสายฟ้าจะฟันศัตรูแบบรัวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่2 ส่วนท่าที่3นะครับก็จะเป็นท่า QTE ของผู้ข้ามมิตินะครับ ที่จะฟันกับอากาศอยู่ประมาณ3ฮิตนะครับ ส่วนท่าที่4ก็จะเป็นท่า QTE ของนักสืบตำนานนะครับ ที่เมื่อเรากด QTE ติดเนี่ย ตัวนักสืบตำนานก็จะทำการโจมตีแล้วเหมือนกับว่าหมุนตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าที่4 ส่วนท่าที่5นะครับก็จะมีท่าโจมตีปกติของผู้ข้ามมิตินะครับ ที่เมื่อเราเนี่ยกดกระโดดนะครับ แล้วเรากดฟันรัวๆ4ฮิตนะครับ ก็จะเป็นท่าเดียวกันเลยนะครับ โจมตีกับอากาศ4ฮิตนะครับ 3ฮิตแรกเนี่ยจะฟันตามปกติ แล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยจะม้วนตัวแล้วฟันลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าของผู้ข้ามมิติ ส่วนท่าสุดท้าย จะคล้ายๆท่าพุ่งชน พุ่งแล้วหมุนของนักสืบตำนานนะครับ แต่ว่าจากที่ผมดูในคลิปเนี่ยมันจะมีท่าที่เป็น ท่าของตัวเวอร์จิลเองนะครับ ก็คือ พุ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้หมุนนะ คือแค่พุ่งเฉยๆนะ พุ่งไปด้านหน้านะครับ แล้วก็บังคับทิศทางได้เหมือนกับ ท่าของนักสืบตำนานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าต่างๆที่เราเห็นชัดๆในตอนนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า แอนิเมชันการโจมตีกับท่าเนี่ย เยอะนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยโห2 4 6 6ท่าแน่ๆแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอันนึงเนี่ยคือ เวอร์จิลตัวนี้รู้สึกว่าจะ มันกดแปลงร่างได้เลยนะ จากที่เห็นนะครับ กดแปลงร่างได้นะครับ แต่ก็มีท่า ที่เป็นท่าแบบ เฉือนมิติเหมือนกันนะครับ ตรงท่านั้นเนี่ยจะต้องรอดูว่ามันอาจจะเป็น combo หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจาก teaser ในคลิปเนี่ย เราสามารถแปลงร่างแล้วก็อยู่ในสถานะแปลงร่างได้แล้วก็ทำการโจมตีนะครับ จริงๆแล้วในคลิปเนี่ยมันก็มีท่าอื่นที่ไม่ใช่ท่าของ ทั้ง 3 ตัวที่กล่าวมานะครับ ก็มีอยู่นะครับ จากที่เห็นนะ สำหรับเวอร์จิลตัวนี้ ผมบอกเลยว่า เป็น damage ธาตุน้ำแข็งแบบจ๋าๆแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่อยากจะเล่นธาตุน้ำแข็งนะครับ คิดว่า รอกดเวอร์จิลตัวนี้ดีกว่านะครับ จากไทม์ไลน์แล้วถ้าเกิดเข้า EU แล้วเนี่ย รวมกับเวลาของเราน่าจะไม่เกิน 2 เดือนนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รีบฟาร์มเพชรดองตั๋วทั้งตั๋วตู้ตัวละครตั๋วตู้อาวุธเนี่ย ดองไว้เยอะๆเลยนะ เพื่อที่จะกดตัวเวอร์จิลตัวนี้นะครับ แน่นอนว่า เกมนี้นะครับ อยากจะใช้งานได้จริงอย่างน้อยต้อง rank 2S ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียม ทรัพยากรให้ดีๆนะครับ ผมคิดว่าไอ้เจ้าท่าต่างๆเนี่ยอาจจะเหมือนทริสนะครับ ที่ จะปลดล็อกท่านี้ก็ต้องอัพเป็นS บวกปลดล็อกท่านี้ต้องอัพเป็น 2S อะไรแบบนี้นะครับ เดาว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนทีมน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูทีมน้ำแข็งกัน สำหรับคนที่จะเล่นทีมน้ำแข็งแล้วก็เอาไปลงหอคอยน้ำแข็งนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องมีตัวซับธาตุน้ำแข็งนะครับ ตัวแรกเลยนะครับสำหรับ คนที่ไม่ได้สายเติมนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดตัวซับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ <laughs> Lady คลังแสงนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่มี buff ธาตุน้ำแข็งให้ปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับ Lady คลังแสงนะครับ ก็ buff สูงสุดอยู่ที่ 3S บวกนะครับนี่นะครับจะ buff ธาตุน้ำแข็งเนี่ยเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งให้เพื่อนเนี่ยทั้งหมด 62% นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีกำลัง sup เพื่อกดหาตัว sup ธาตุน้ำแข็งนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ ดันเต้ขวานนะครับที่ buff ธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับ สำหรับดันเต้ขวานเนี่ย buff สูงสุดที่ให้กับปาร์ตี้เนี่ยจะอยู่ที่ rank 3S บวกนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายของน้ำแข็งเนี่ยทั้งหมด 70% นะครับถ้าเกิดเป็นขั้นอื่นก็จะได้น้อยกว่านี้นะครับก็คือขั้นแรกเนี่ย 30% ขั้นที่2 50% แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ย 70% นะครับ เนี่ยก็จะมีท่าอื่น ส่วน EX เนี่ยมันจะเป็น rank ของเจ้าตัวดันเต้ขวานเองนะครับถ้าเกิดได้ EX เลยก็ดีนะครับทำให้ตัวดันเต้ขวานเนี่ย โจมตีแรงขึ้นมากนะครับ ในการ sup ทีมน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ไหนจะมีท่าที่เป็นหมุนตัวนะครับเพื่อที่จะรวม monster มาอยู่จุดเดียวนะครับ นี่นะฮะ น่าจะเป็นอันนี้มั้งอ๋อใช่ฮะ passive อันนี้ S บวกเนี่ยคือเพิ่มรัศมีของท่าหมุนตัวนะครับเพื่อที่จะดูด monster เข้ามาอยู่รวมกันนะครับแล้วก็ให้ตัวทำ damage เนี่ยทำ damage ไปนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็มาเป็น นี่นะครับ Lady แม่มดน้ำแข็งนะครับสำหรับ Lady แม่มดน้ำแข็งเนี่ยจะไม่มี buff ที่เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งให้ปาร์ตี้นะครับแต่ว่าจะมาในรูปแบบของ debuff นะครับที่แปะ debuff ให้กับ monster แล้ว monster ตัวที่มี debuff ของ Lady น้ำแข็งเนี่ยจะโดน damage ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 20% ประมาณนั้นนะครับ สำหรับตัวละครทีมน้ำแข็งเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ จะบอกว่านะครับการที่ตัวเกมเนี่ยเปิด teaser ของเวอร์จิลน้ำแข็งตัวใหม่มานะครับ ทำให้ เวอร์จิลนักฆ่ามายาเนี่ยตอนนี้ความน่ากดยิ่งลดลงไปอีกนะครับจากตอนแรกที่ผมกะว่าเดี๋ยวรอตู้ rerun มาแล้วผมจะกดนักฆ่ามายานะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดผมเล่นธาตุน้ำแข็งนะครับผมก็จะรอกด เวอร์จิลตัวใหม่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเล่นสนุกกว่านะครับเพราะว่าเวอร์จิล นักฆ่ามายาเนี่ยคือมันไม่มีท่าอะไรเลยนะครับมีแค่ ปาดาวกระจายแล้วก็ชาร์จดาวกระจายอันใหญ่เพื่อที่จะรวมมอน แล้วก็ ใช้ดาวกระจายโจมตีแบบประชิดนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเวอร์จิลตัวใหม่มันเลยดูน่าเล่นกว่านะครับ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ สำหรับ ข้อมูลของตัวใหม่ก็เดี๋ยวรอให้เข้าเซิร์ฟ EU ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูไอ้พวก passive rank ของตัวละครนะครับว่ามันไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็ อาวุธประจำตัวมีความสามารถอะไรที่เด่นๆบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ข้อมูลให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือว่า อยากแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ความคิดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่า รายละเอียดมันไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับก็มโนกันไปนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเวอร์จิลตัวใหม่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ